สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับที่สวนอารักษ์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ วิธีนะครับตั้งแต่เราเลี้ยงเห็ดนะครับ ตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับ กว่าจะได้ดอกสวยๆแบบนี้ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วถึงเก็บดอกได้นะครับ เดี๋ยวชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ เราก็จะพามาดูนะครับเล้าเห็ดนะครับ ที่เราบ่มเชื้อไว้แล้วนะครับ แบบนี้เพื่อนๆครับเมื่อเราบ่มเชื้อไว้แล้วเสร็จเนี่ยเราต้องมีระยะเวลานะครับเพื่อนๆครับ เรามีระยะเวลา 1 เดือนนะครับ เพื่อให้เชื้อเดินเต็มซะก่อน ลักษณะเชื้อที่เขาเดินนะครับ แบบนี้ครับใกล้นะครับ ใกล้ที่จะเปิดเก็บดอกได้แล้ว คือเชื้อใกล้เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เต็มแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ครับเพื่อนๆครับ แบบนี้ครับก็คือเชื้อที่เดินเต็มแล้วนะครับ สามารถที่จะเอาไปเปิดดอกได้แล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 วันนะครับ เพื่อนครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เชื้อเดินเต็มแล้วนะครับ เขาก็จะแทงดอกให้มาแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะเก็บในอนาคตนะครับ จากรุ่นนี้นะครับ ก็กลายเป็นรุ่นนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเรามีด้วยกัน แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ เห็นเพื่อนๆครับ กระบวนการวิธีเลี้ยงเห็ดแบบปลอดสัตว์พิษครับ ไม่ได้ยากครับ แต่ว่าเราต้องใส่ใจดูแลนะครับเพื่อนๆครับ เราก็จะเก็บเห็ดแบบนี้นะครับ ได้ 4-5 เดือนนะครับ ต่อก้อนเห็ดนะครับ ก็ใช้เวลาเก็บได้เป็นจำนวนมากนะครับ นี่ครับ ได้หลายเดือนก็ถือว่าเราเก็บเห็ดได้เยอะนะครับ ในห่วงการเก็บเห็ดนะครับ เราก็จะเก็บเห็ดตอนเช้านะครับแล้วก็ไปตัดตีนเห็ดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเอาไปนะครับ แล้วก็สีสันในช่วงฤดูเขาจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีอากาศหนาวนะครับ ดอกเขาก็จะมีสีคล้ำๆแบบนี้ครับ แต่ถ้าเหตุการณ์ปกติอุณหภูมิได้นะครับ เห็ดอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางนวลฮังการีนะครับ ดอกเขาจะเป็นสีขาว แต่ช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มมานะครับ เขาก็จะเป็นสีของเขาแบบนี้ นี่อ่อนน่ารับประทานมากเลยครับ เพื่อนๆครับ แนะนำเลยครับ เห็ดสร้างอาชีพนะครับ ครับสักครู่ที่ สวนอารักษ์ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเห็ดใหม่นะครับที่ สวนอารักษ์นะครับ ได้ทำขึ้นนะครับ เพื่อ เอาไปเป็นอาชีพนะครับ คลิปนี้สวนอารักษ์ก็จะส่งเสริมอาชีพนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะครับ ให้ชมบรรยากาศเล้าเห็ดนะครับอันนี้เป็นเห็ดใหม่ครับ เมื่อเช้าสวนอารักษ์ก็เก็บไปแล้วนะครับ เราก็จะมีเห็ดที่รอการเก็บในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่กำลังออกมานะครับ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่แล้วก็ดอกที่กำลังจะออกนะครับ ส่วน เพื่อนๆอยากจะมาศึกษา ความรู้เรื่องเห็ดนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้นะครับ ที่สวนอารักษ์ได้นะครับ เพราะว่าที่สวนอารักษ์นี้ครับ พร้อม ลูกบ้านนะครับ เราก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนเรื่องของการทำเห็ดนะครับ คือหมายความว่าทำเห็ดทั้งหมู่บ้านและรวมตัวกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี เห็ดเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วทำเป็นอาชีพเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่าบรรยากาศเหมาะสมวัสดุอยู่ใกล้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไป นะครับทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเห็ดใหม่นะครับ เราก็สร้างโรงเรือนให้เขาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดเก่ากันนะครับว่าที่เราเก็บไปแล้วเก็บได้กี่เดือนครับสักครู่นะครับ โรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่ เรา เห็ดอันนี้หลายเดือนแล้วนะครับ3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็เก็บไปแล้วเมื่อเช้านะครับ เราก็ยังเก็บได้นานนะครับ เพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวิธีการเลี้ยงเห็ดนะครับ ว่า เราเลี้ยงเห็ดแล้วเราได้ดอกเห็ดสวยๆแบบนี้นะครับ ครับได้นำเพื่อนๆมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เห็ดสร้างอาชีพนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวกระบวนการเรียนรู้เรื่องของเห็ดสร้างอาชีพนะครับ เราก็คลิปหน้าสวนรักติดไว้นะครับ เราก็จะไปถ่ายทำเรื่องกระบวนการผลิตเห็ด ตั้งแต่ กระบวนการแรกนะครับ เดี๋ยวกระบวนการนี้ดูเห็ดสวยๆไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ